สวัสดีครับท่านผู้ชมรายการ ครูเนาว์ เล่าทุกเรื่องครับวันนี้ก็จะมาพาท่านไปชม ค่ายฮักดีเรคคอร์ด ซึ่ง หลังจากที่พระเอกนิวมุกดาได้เสียชีวิตจากอุบัติเหตุไปแล้ว คนที่ตามดูแลครอบครัวของคุณนิวมุกดา นั่นก็คือนายห้างเจ้าของค่าย ฮักดีเรคคอร์ดนะครับได้ไป มอบทุนการศึกษา ให้กับน้องเปียโนกับน้องแตงโม แล้วก็ไปดูบ้าน ของคุณนิวมุกดาที่กำลังก่อสร้าง ได้ไปมากกว่า 60% แล้วก็ไปจุดธูป บอกกล่าวนิวมุกดา ว่าไม่ต้องเป็นห่วง ให้โชคให้ชัยพี่น้องเฮาเดอร์ว่าอย่างนั้นครับ หลังจากที่ไปจุดธูปแล้วก็มี เลขธูปขึ้นมา ก็มี738แล้วก็ อีกตัวหนึ่งก็มี8มี9มี6สองข้างสองธูป แต่ว่าในห้างฮักดีเรคคอร์ดเนี่ยก็ไปซื้อเลขชุดมา873ปรากฏว่าเลขสลาก รางวัลที่1วันที่16มีนาคมที่ผ่านมานี่ ก็เลขท้าย3ตัวรางวัลที่1ก็เป็น873ดีนะครับ ไม่ถูกทั้ง6ตัวนายห้างเขาก็มาโพสต์ เฟซบุ๊ก แล้วก็บอกว่าตัวเองนี่ถูก เลขท้าย3ตัวงวดหน้าขอ6ตัวเด้อนิวเอ้ยว่าอย่างนั้นครับ นายฮักดีเรคคอร์ด ซึ่งคนไทยกับเรื่องสลากกินแบ่งรัฐบาลเนี่ย ใต้ดินบนดินเนี่ยมันก็แยกกันแทบจะไม่ออก แม้กระทั่งผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเมืองทุกวันนี้หลายคนไม่ว่าจะเป็นตำรวจสวอะไรนี่ ก็เกี่ยวข้องกับการพนันออนไลน์อะไรประมาณนี้เยอะแยะมากมาย รู้สึกว่ามันจะเป็นวัฒนธรรมมันเป็นสายเลือดหรือเปล่าก็ไม่รู้ปราบไม่ได้แต่ก็ไม่เอาขึ้นมาบนดิน เนี่ยคุณนายห้างฮักดีเรคคอร์ดก็มาปรากฏว่า ถ้าจะพูดก็คือถูกเลขท้าย2ตัวไป10ใบก็ได้รับเงิน 20,000 บาท ถือว่าเป็นการสมนาคุณ ให้กับนายห้างฮักดีเรคคอร์ดที่ ไป ช่วยเหลือครอบครัวของคุณนิวมุกดา ก็มีคนมาคอมเมนต์บอกว่าดีใจนำด้วยจ้าเสียใจคักหนูนะตามแต่เลขทะเบียนรถ แต่ก็ไม่ท้องวดหน้าจับหวยลาวเมื่ออื่นหนูก็สิตามต่อ ร่วมบุญกับน้องคือเก่าเฮ็ดจังใดได้คนเฮามันฮักไปแล้ว นะครับ สุดๆเลยน้องนิวให้โชคคัก สมกับเพิ่นฮักแพงกันเนาะสาธุ สมกับนายห้างฮักแพงน้องน้องเลยให้โชคทำบุญ100 วันจะโอนทำบุญให้น้องนิวด้วยนะจ๊ะ ก็ว่าอย่างนี้นะครับ ขอบคุณนายห้าง แล้วก็นิวที่ให้โชค FC ขอให้นายห้างมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองทำการสิ่งใดก็ขอให้ประสบความสำเร็จนะจ้าจะโอนไปสานฝันน้องนิวอยู่ นี่ก็เป็นเรื่องของคุณนิวมุกดา ให้โชคกับนายห้างฮักดีเรคคอร์ด ซึ่งกระแสเมื่อวานนี้ก็ อีกฝั่งหนึ่งก็คือทางสาวน้อยเพชรบ้านแพงน้องอุ๋งอิ๋ง จับมาก็น้องได้จับแค่เลขเดียวอีกสองเลขนั้นน้องไม่ได้จับ หลายๆคนก็บอกว่ายายเสื้อแดงนี่เป็นต้นเหตุ ไม่ให้น้องจับทั้ง3ตัวถ้าน้องจับก็ยังมีโอกาส เพราะน้องจับมา2งวดมันถูกไป2ตัว งวดนี้ให้น้องจับตัวเดียวมันก็ไม่แน่หรอกถ้าให้น้องจับหมดก็อาจจะถูกนี่ คนเขาก็ไปทัวร์ลงนั่นแหละยายเสื้อแดงไม่เกี่ยวข้องอะไรกับชีวิต เขาก็บอกต่อไปนี้จะไม่ไปที่นั่นอีกแล้วจะไปจับที่อื่น <coughs> ที่กาฬสินธุ์ดีกว่า บ้านของ นางเอกสาวเขาก็มาอยู่ที่นี่ ฝ่ายนี้ก็คุณนิวมุกดาให้โชค นั้นแล้วอีกค่ายหนึ่งไม่ถูกอีกค่ายหนึ่งก็ยังถูกอยู่ก็ยังวนเวียนอยู่กับศิลปินนักแสดงของเรา100 วันวันที่24คุณนิวมุกดา เขาก็จะทำบุญ วันที่24แล้วก็จะเอาลูกสาวของคุณนิวมุกดาไปขึ้นด้วย พอมากล่าวถึงลูกสาวของคุณนิวมุกดานี่โอ้โหครับ พี่น้อง คุณนิวมุกดา เขาก็มีลูกสาวสวยน่ารักด้วยผมทักแชทไปแล้ว น้องเปียโน ทักแชทน้องไปน้องก็คุยดีมีมารยาทหน้าตาก็สวย น้องเปียโน แล้วก็น้องเปียโนก็จะขึ้นเวทีด้วยวันที่24นะครับ น้องก็จะขึ้นด้วย ก็ขอให้ พวกเราสนับสนุนน้องเปียโนลูกสาวของ คุณนิวมุกดา หน้าตาก็เหมือนพ่อ สวย สมกับเป็นลูกศิลปินนิวมุกดา อีกคนหนึ่งก็คือน้องแตงโมนี่คงจะไม่ได้ขึ้นเวทีหรอกเพราะตัวยังเล็กยังเด็กอยู่ น้องแตงโมนี่ ถ้าฟังซุ้มเสียงจากข่าวที่เราดูนี่ก็เสียงดี หน้าตาดี คุณครูแล้วก็หลายคนก็เอา มาร้องมารำให้ฟัง ก็ปรากฏว่าเสียงดีนะครับน้อง เขาก็อยู่วัยที่ถ้าเอามาสร้างเป็นศิลปินนะครับ ก็คงจะเป็นศิลปินเด็กที่ น่าสนใจอีกคนหนึ่ง เพราะว่าทุกวันนี้ เขากำลังพูดถึงกันกับเรื่องศิลปิน เด็กกันมาก ไม่ว่าจะเป็นน้องยูกิ เพ็ญผกานี่ก็นางเอกอายุน้อยที่สุด ฝ่ายของวง คุณนกพงศกรนี่ก็เอาศิลปินวัย13ขึ้นมาอีกแล้ว ฝ่ายสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็มีศิลปินเด็ก เด็กวัยรุ่นทุกวันนี้เขาฝึกฝนตนเองหาเงินหาทองช่วยครอบครัวเยอะ นะครับถ้าลูกสาวของคุณนิวมุกดามานี่ก็จะเป็นอีกเรตติ้งหนึ่ง แต่ก็อยู่ในค่ายของฮักดีเร็คคอร์ดแต่ไม่รู้ว่าจะไปขึ้น วงหมอลำคณะไหนหรือจะส่งไปที่คำผุนร่วมมิตรตามรอยของพ่อหรือเปล่าก็ไม่รู้ ถ้าส่งไปที่คำผุนร่วมมิตรก็อาจจะทำให้คำผุนร่วมมิตรนี่ มีศิลปินเด็กอีกวงหนึ่งที่น่าสนใจพอสมควร ถ้าไปขึ้นวงหมอลำนะครับ ถ้ามาร้องรำทำเพลงทำเพลงค่ายทำเพลงตัวเอง ก็อาจจะได้ หลายวิวนะครับในขณะที่ สาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่ก็3 ล้านวิวไปแล้ว ลูกสาวของนิวมุกดาผมก็ว่าไอ้3 ล้านวิวนี่มันไม่ใช่ของยากสำหรับคน เด็กคนนี้ พอผมดูซุ้มเสียงดูเลยแล้วก็คุณพ่อเอ๊ะ ระเบียบวาทศิลป์นี่ก็มาให้กำลังใจ เข้ามาคอมเมนต์ด้วยบอกว่าให้มันขยันฝึกฝนนะลูก เห็นไหมครับขนาดศิลปินระดับ <coughs> เขาเรียกว่าระดับอะไรนะระดับหนึ่งของประเทศไทย ดังโด่งดังมาก ใน เขาใหญ่ ไปงานที่เขาใหญ่เนี่ย ก็ยังมาชื่นชมแล้วก็สนใจลูกสาวของพระเอกนิวมุกดา ถ้าน้องฝึกฝน ดีเสียงซุ้มเสียงก็ได้แล้วฝึกฝนบ่อยๆเข้าร้องรำทำเพลงได้เพลงเยอะขึ้นก็จะสามารถขึ้นคอนเสิร์ต หน้าเวทีได้เหมือนกัน นะครับ ก็จะทำให้ชื่อเสียงโด่งดังเหมือนกันวันที่ 24 นี้ถ้าน้องขึ้นเวที ก็ชวนพวกเราออนไลน์ไปช่วยน้อง ให้มีรายได้ให้มีค่าใช้จ่าย เรารัก พระเอกนิวมุกดาอย่างไรเราก็ควรที่จะรัก น้องของลูกสาวของพระเอกนิวมุกดาด้วย สำ <coughs> หรับผมก็คงจะ ออนไลน์ไปให้กำลังใจน้องน้องเล็กๆน้อยๆคนละเล็กคนละน้อย ไม่ต้องมากครับคนละเล็กน้อยหลายคนก็ รวมกันก็ได้เยอะเอง เหมือนกับหลวงพ่อที่เคยวัดใกล้ๆบ้านผมนี่แหละผมถามหลวงพ่อ ศาลาหลวงพ่อนี่เสา120ต้นเนี่ย ตอนที่ท่านวางศิลาฤกษ์ เสา120ต้นเนี่ยโอ้โหหลวงพ่อทำยังไงครับ ทำไมถึงจะเสร็จมันจะไม่เป็นอนุสาวรีย์ศาลาสร้างไม่เสร็จเหรอ หลวงพ่อก็บอกโอ้ยครูเราจะไปห่วงอะไร ชาวบ้านทุกวันนี้เขาบริจาคคนละ20 บาทเท่านั้นแหละ ศาลาหลังเนี้ย120ต้นจะเสร็จเพราะเงิน20 บาทไว้งั้น ว่าแล้วงวดนั้นหวยก็ออก20โอ้คนก็ถูกกันใหญ่หลวงพ่อก็สร้างศาลาปัจจุบันนี้เสร็จแล้ว น้อง เปียโนก็เหมือนกันถ้าเราไปช่วยคนเล็กคนน้อยก็จะทำให้หนึ่งลำบ้านเขายังไม่เสร็จก็ให้เสร็จ ให้ได้พาลูกอยู่อาศัย ลูกเต้าเราก็ยังเด็กยังเล็กอยู่แล้วก็ช่วยกัน อย่างน้อยพวกเราก็คนเล็กละน้อยนะครับทำบุญให้นิวมุกดา ในศิลปินที่เรารักเราชอบในโอกาสที่เขาลาจากเราไป ผมคิดว่า วันหนึ่งเนี่ย คนก็จะหันมาทางจุดธูปกับคุณนิวมุกดาอีกแล้ว ใน อนุสรณ์สถานของคุณนิวมุกดาเขาเรียกว่าธาตุ ใส่อัฐิของคุณนิวมุกดาก็อาจจะเป็นแหล่งหนึ่งที่คนให้ความสนใจ นอกจากฮันนี่ศรีอีสานแล้ว ที่ให้โชคแล้ว ก็ยังจะมีนิวมุกดาอีกคนหนึ่งที่ให้โชค ไม่แน่หรอกครับ ไม่แน่ เมื่อวานนี้ที่ วัด ผาสามยอดผาสุการามของหลวงพ่อเกรียงไกรโคสธรรมโมซึ่งรัตนศรีอินตาเทราชมาบวงสรวง ก็ยังมีคนอื่นมาบวงสรวงต่อท้าวเวสสุวรรณ นะครับก็บอกว่า <coughs> เขาไปทำธุรกิจเสร็จเขามาบนบานบอกว่าอยากได้ธุรกิจให้สำเร็จวันปีนี้สัก100 ล้าน ปรากฏว่าเขาทำได้สำเร็จเขาก็มาบวงสรวงไปเสร็จ เมื่อวานนี้นะครับอันนี้ก็เป็นของเรื่องโชคลาภที่เราพูดกันว่า ประเทศไทยก็คงจะวนเวียนอยู่กับเรื่องโชคลาภ เอาเป็นกำลังใจให้กัน ครับพระเอกนิวมุกดาก็ถือว่าเป็นศิลปินคนหนึ่งที่มีชื่อเสียงมีคนรักมากมาย ตอนนี้ก็ให้โชคกับค่ายฮักดีเร็คคอร์ดไปแล้ว ต่อไปคงจะให้โชคให้ชัยกับพวกเราทั่วต่อไป อาจจะเป็นฝ่ายหญิงก็ฮันนี่ศรีอีสานฝ่ายชายอาจจะเป็นนิวมุกดาเป็นแหล่งให้โชคกับคนที่ชอบเสี่ยงโชคกันต่อไป ยังไงก็เราก็เอาให้พอดีพอดีนะครับก็ไปส่งเสริม ลูกสาวของพระเอกนิวมุกดาบ้าง เผื่อว่าจะให้น้องเขาได้มีอาชีพ จะให้น้องเขามีอาชีพเลี้ยงครอบเลี้ยงครัวเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่สร้างบ้านสร้างเรือนให้เสร็จเรียบร้อย นะครับก็ สุดท้ายนี้ไม่มีอะไรหรอกวันนี้ก็เอาเรื่องของโชคของพระเอกนิวมุกดามาให้พวกเราชมกัน ก็ขอให้พวกเราก็ มั่งมีสีสุข มีโชคมีชัยตลอดปีตลอดไป กินใหญ่บกจกอย่าให้ลงใหญ่เขินเป็นหาดใหญ่ขาดเป็นวัง ใช่ตุพวังชัยมังคลังเงินคำเกี่ยวอย่าได้ขาดเขินทงหงใสดังทองในเบา ให้เงินทองไหลเข้าเต็มกระเป๋าอึ้งตึงนอนหลับก็ได้เงินพัน นอนฝันก็ได้เงินหมื่นนอนตื่นก็ได้เงินแสนยางแกงแขนก็ได้เงินล้าน หลายล้านมั่งมีสีสุขสุขทุกคน 24 มีนาคมนี่ก็อย่าลืมครับอย่าลืมติดตามฮักดีเร็คคอร์ดแล้วก็ ชม ศิลปินเข้าแสดงไม่ว่าจะเป็นคุณอั๋น หมออั๋นที่เรารู้จักกันดีนะครับเป็นผู้นำทีม ก็ขอให้พวกเราก็ช่วยกันสนับสนุนกันนะครับ สำหรับวันนี้เอาไว้เพียงแค่นี้ครับขอบคุณมากครับ